สวัสดีค่ะ มาพบมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องสาวหนองคายชาแนลนะคะค่ะ ตอนนี้ก็มาติดตามแนวทางของคุณแม่นามแฝงนะคะ งวดวันที่ 16 นะคะ กุมภาพันธ์ 2566 นะคะ ค่ะ ก็ติดตามมาให้แล้วนะคะ ตอนแรกก็อัดคลิปไปแล้วนะคะ รอบหนึ่งนะคะ แต่ทีนี้ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะคะ คลิปลบไปนะคะ ก็เลยต้องอัดใหม่นะคะ ค่ะ อัดใหม่สร้างใหม่ทำใหม่ตัดต่อใหม่นะคะค่ะ คุณแม่นามแฝงนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจแนวทางนะคะ อยากซื้อสูตรคำนวณนะคะ หรือว่าจะเป็นหวยฮานอยนะคะ ลาวนะคะ รัฐบาลไทยนะคะ หุ้นนะคะ ก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ ค่ะติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ หรือโทรหาคุณแม่ได้เลยนะคะ ค่ะ คุณแม่ก็ใครสนใจผักนะคะ สนใจผักสวนครัวนะคะ ก็คือ ติดต่อคุณแม่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวนำเบอร์โทรนะคะลงช่องให้นะคะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเสียงแนวทางที่แอดนำมาเสนอนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ ชอบก็ขัดนะคะ ชอบก็ผ่านนะคะ ชอบก็ผ่านนะคะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ พูดผิดนะคะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะงวดวันที่ 16 นะคะ ค่ะ คุณแม่นามแฝงนะคะ ก็ยังไม่รู้เลยนะคะ ว่าคุณแม่นะคะฝันหรือเปล่าหรืออะไรยังไงนะคะ ค่ะ ถ้าคุณแม่ฝันหรือว่า ยังไงก็เดี๋ยว นำมา เล่าให้ฟังหรือไม่ก็โทรคุยเสียงนะคะ แล้วก็ให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ ทาง FC ทางบ้านนะคะ ได้รับชมรับฟังกันนะคะ ว่าคุณแม่จะฝันอะไรใครตีได้ยังไงก็คือตีตามนั้นนะคะ ค่ะเดี๋ยวจะโทรหาคุณแม่อีกรอบนะคะค่ะสำหรับงวดวันที่ 16 นี้นะคะ ก็ติดตามให้แล้วนะคะ ค่ะ ใครสนใจแนวทางนะคะ ติดต่อได้เลยนะคะ ซื้อสูตรคำนวณ คำเตือนสื่อนำเสนอเป็นเพียงแค่แนวทางไม่แนะนำให้ซื้อหรือเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นอาจถูกจับได้แนะนำให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นขอขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังคลิปนะคะ รับชมคลิปให้จบคลิปนะคะ จะได้ไม่พลาดนะคะ คลิปเสียงนะคะ ที่แอดนำมาเสนอนะคะ ชอบนะคะ ตัวไหนก็จัดขัดก็ผ่าน ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะ เงินอยู่ในกระเป๋าเราถ้าเกิดเราไม่ซื้อก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ไม่ต้องขายไร่ขายนามาซื้อนะคะ ค่ะ เดี๋ยวหมดนะคะ เล่นพอประมาณนะคะ ค่ะวันที่ 1 กุมภานะคะ ออก 41192 นะคะ คุณแม่ก็คำนวณมาให้นะคะ เลขนะคะ 4 ตัวนะคะ จับวินนะคะ 8 6 8 2 7 นะคะ แม่จับให้นะคะ 8 6 8 2 6 7 6 9 6 3 2 7 8 7 2 9 8 2 8 3 นะคะ คุณแม่เดินให้นะคะ วงกลมให้ที่ 86 นะคะ 82 8 6 8 6 2 6 7 6 3 นะคะ แล้วก็ 8 2 8 1 นะคะ 3 ตัวนะคะ แม่ให้มานะคะ 6 8 2 8 2 7 6 7 2 นะคะ 8 6 7 นะคะ เลขท้าย 7 4 4 7 0 9 นะคะ ค่ะ ส่วนนะคะ คุณแม่วงกลมให้ดอกจันไว้ให้นะคะ 682 นะคะ แล้วก็ดอกจันให้ที่ 827 672 นะคะ แล้วก็เด่นนะคะ น่าจะเป็น 867 นะคะ เด่นสุดนะคะ ค่ะ ส่วนชุดวัดดวงนะคะ 634 นะคะ ใครชอบนะคะ 2 ตัวก็คือตัดเล่นไว้ด้วยนะคะ ตัดเล่นด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครชอบ 2 ตัวนะคะ เล่นได้บนล่างไปกลับนะคะ เลขวิ่งนะคะ บนล่างนะคะ 678 นะคะ เลขวิ่งบนล่าง 678 นะคะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านใครที่สนใจผักสวนครัวนะคะ ค่ะ ซื้อตลาดแพงไปอะไรอย่างนี้นะคะ ก็โทรไปสั่งซื้อกับแม่ได้เลยนะคะ ค่ะ คุณแม่ก็ อายุนะคะก็เยอะแล้วนะคะ ก็ไม่ได้ทำงานนะคะ ทำก็มีปลูกผักปลูกหญ้านะคะ ไว้กินนะคะ ค่ะ เป็นผักสวนครัว ทุกบ้านต้องมีนะคะ ผักนะคะ ค่ะ ตามนี้นะคะที่ทำไว้ให้ดูนะคะ ค่ะ ตัวเลขตามนี้เลยนะคะ ค่ะ ใครที่แบบมองเลขไม่ชัดก็กลับย้อนไปดูตัวเลขที่ปากกาได้เลยนะคะ ที่แม่เขียนปากกาแล้วก็ส่งมาให้นะคะ ค่ะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ ชอบตัวไหนก็จัดนะคะ ค่ะ คลิปนี้นำเสนอเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ ไม่แนะนำให้ซื้อหรือเล่นการพนันนะคะ ใดๆทั้งสิ้นอาจจับได้นะคะ ก็ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลอุดหนุนลอตเตอรี่ของไทยเรานะคะ ค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงซีซั่นจะอยู่หรือจะไปอะไรประมาณนี้นะคะ ค่ะ เป็นที่ข้าวยากหมากแพงนะคะ ค่ะ บางอย่างอาจจะลดนะคะ บางอย่างอาจจะเพิ่มอะไรประมาณนี้นะคะ ค่ะ ก็ อยู่ที่การเมืองนะคะ ค่ะ ใครช่วยเหลือปากท้องพี่น้องประชาชนได้ก็เอาคนนั้นนะคะ เลือกคนนั้นนะคะ ไม่ต้องไปเลือกที่แบบไร้สาระเข้ามาแล้วนะคะ ประเทศพังหมดนะคะ ค่ะ ไม่น่าเลยทำไมประเทศเราถึงพังนะคะ สงสัยเขาไม่คิดหาอะไรหรอกนะคะ ค่ะ คิดแต่ส่วนตัวไม่คิดส่วนรวมนะคะ ค่ะ ก็ตัวเลขนะคะ อยู่ที่ตัวเรานะคะ อยู่ที่ตัวเราจะซื้อนะคะ ซื้อตามชอบก็ได้ บางทีก็ออกตัวที่เราไม่ชอบก็มีนะคะ ก็จัดตัวที่ไม่ชอบไว้นะคะ ไปหาดูนะคะลอตเตอรี่นะคะ ไปกลับด้วยนะคะ ค่ะ ถ้าเกิดไม่มาบนก็มาล่างนะคะ ค่ะ ใครที่ อยากได้ฮานอยลาวนะ รัฐบาลไทยสูตรนะคะ คุณแม่แกก็ขายนะคะ แม่แกก็ขายให้นะคะ ใครที่สนใจสูตรนะคะ ค่ะ ก็นำไปพิจารณานะคะ ตัวเลข ทุกตัวเลขนะคะ มีความเสี่ยงทุกประการเลยนะคะ ยังไงก็จัดเล็กๆน้อยๆไว้นะคะ อีกไม่กี่วันนะคะ ก็จะถึงเวลาแล้วนะคะ ที่วันที่ 16 นะคะ ซึ่งเป็นวันที่หวยออกเลขออกนะคะ ค่ะ เราก็ ยังไงล่ะ ก็แบบนี้นะคะ จัดตามนี้เลยนะคะ ชุดวัดดวงก็ได้นะคะ แยก 2 ตัวบนนะคะ 3 ตัวบนเลข เด่นนะคะ เด่นรองไว้ให้นะคะ แล้วก็ชุดวัดดวงไว้ให้เรียบร้อยแล้ว แยกไว้ให้แล้วนะคะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ ไปไหนมาไหนก็ใส่แมสด้วยนะคะ บางทีนะคะ โรคโควิดอาจจะยังอยู่แต่เรายังไม่รู้ตัวนะคะ บางทีเราก็ไม่รู้ตัวว่าเราเป็นไม่เป็นอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าเกิดว่า สายไปแล้วอย่างนี้นะคะ ก็เสียไปแล้วสายไปแล้วนะคะ อาจจะมารู้ว่าโควิดยังอยู่อะไรประมาณนี้นะคะ ค่ะ ไปไหนมาไหนก็อย่าลืมพกเจลแอลกอฮอล์นะคะ แมสนะคะ ติดตัวไปด้วยนะคะ ค่ะ ก็ยังคิดว่า โควิดนะคะ โรคยังอยู่นะคะ เพราะว่ารอดออกมาจากห้องนะคะ เขาว่ามัน ออกมาจากห้องอะไร ห้อง วิจัยนะคะ ค่ะ ก็ 2-3 ปีที่ผ่านมานะคะ ก็มีคนที่เป็นหมอนะคะ ต่างประเทศนะคะ ก็เตือนหมอด้วยกันเองนะคะ แต่ทีนี้เขาไม่ อะไรแบบทำให้คนแตกตื่นอะไรตำรวจจับอะไรประมาณนี้นะคะค่ะเพราะว่า หลุดพ้นออกมาจากศูนย์วิจัยนะคะที่มี2ประเทศนะคะที่หลุดพ้นออกมานะคะก็คือจีนนะคะอู่ฮั่นนะคะอีกประเทศหนึ่งแอดจำไม่ได้นะคะยังไงก็ดูแลสุขภาพดูแลตัวเองด้วยนะคะช่วงนี้นะคะก็อากาศ บางพื้นที่ก็ยังหนาวอยู่บางพื้นที่ก็ร้อนแต่ตรงที่แอดอยู่นะคะก็ร้อนแล้วนะคะไม่หนาวถึงหมอกจะเยอะแต่ก็ แป๊บเดียวนะคะ ค่ะเช้าหนาวบ่ายร้อนอะไรประมาณนี้บางพื้นที่นะคะก็เป็นเหมือนกันนะคะก็ ยังไงบางพื้นที่ดีไม่ดีนะคะสายแล้วก็ ยังหมอกยังเต็มอยู่นะคะค่ะ ถ้าว่าจะไอ้นี่นะคะก็อยากให้มีหิมะตกนะคะ หิมะตก ตกเลยนะคะ ค่ะ ถ้าตกก็ลำบาก